วันหนึ่งในช่วงต้นฤดูร้อนส่างอุ่นเปิง จายโพและตาอินตะได้ไปติดต่อค้าขายสินค้ากับพ่อค้าชาวกะเหรี่ยงแดงที่เมืองผาปูนฝั่งประเทศพม่าเส้นทางไปเมืองผาปูนเป็นป่าดงรกทึบ ระหว่างการเดินทางช่วงขากลับขณะหยุดพักแรมคืนนอนหลับกันอยู่ในเพิงพักชั่วคราวข้างกองไฟกลางป่าส่างอุ่นเปิงรู้สึกตัวตื่นเพราะได้ยินเสียงกิ่งไม้สะบัดสั่นอย่างผิดปกติดังแว่วมา ชายหนุ่มรีบยันตัวลุกขึ้นเสียงเคลื่อนไหวบนต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆนั้นเงียบหายไปเขาพยายามมองหาที่มาของเสียงอยู่นานแต่ก็มองไม่เห็นเพราะแสงจันทร์ถูกเมฆหมอกบังทำให้ป่ามืดมัว ส่วนจ่ายโพกับตาอินตะยังคงหลับไหลอยู่นอนกรนกันเบาๆไม่รับรู้ถึงเสียงผิดปกตินั้นแต่อย่างใด เขารีบเอาฟืนแห้งเติมเข้ากองไฟซึ่งใกล้จะมอดครู่เดียวไฟก็ลุกโผล่ขึ้นสาดแสงสว่างไปทั่วบริเวณ ส่างอุ่นเปิงแน่ใจว่าจะต้องมีตัวอะไรสักอย่างหลบอยู่บนต้นไม้เขาเฝ้าสังเกตอยู่อีกครู่หนึ่งก็ได้แลเห็นเพราะดวงตาสีแดงเรืองทั้งคู่ของมันสะท้อนแสงไฟวาวๆมันหลบซ่อนตัวอยู่บนกิ่งไม้และจ้องตามองมา เมื่อสายตาประสบกันเจ้าของร่างดำๆขนาดลิงทโมนตัวใหญ่นั้นก็เคลื่อนไหว มันยืนยืดตัวของมันขึ้นมือสองข้างจับกิ่งไม้เหนือหัวไว้เวียงตัวลอยมายังกิ่งไม้อีกกิ่งหนึ่งจนกิ่งไม้สะบัดเอ็นลู่ลง จายโพกับตาอินตะสะดุ้งตื่นเจ้าทโมนไพรประหลาดนั่นส่งเสียงขู่คำรามพลางเขย่าขย่มกิ่งไม้ มันอ้าปากกว้างแยกเขี้ยวถลึงตาแดงๆมองลงมาอย่างน่ากลัว จายโพเห็นแล้วก็ตกใจร้องอุทาน นายฮ้อยนั่นมันลิงลิงอะไร ลิงทโมนมันต้องเป็นลิงทโมน ตาอินตะซึ่งได้สติแล้วพูดบอกขึ้นทันทีส่างอุ่นเปิงยังคงนิ่งจ้องมองดูมันอยู่ไม่วางตาสงสัยว่ามันจะไม่ใช่ลิงทโมนธรรมดาสังเกตจากดวงตาขนาดใหญ่เท่าไข่ไก่ของมันทั้งคู่เป็นสีแดงวาวๆมีพลังลึกลับเกินกว่าในตาของพวกลิงทั่วไปจะเป็นอย่างนั้นตัวเขาเองก็ยังไม่เคยเห็นมันมาก่อนแต่เคยได้ยินพรานป่าชาวกะเหรี่ยงที่บ้านท่าตาฝั่งคนหนึ่งเคยเล่าเมื่อไม่นานมานี้ว่าป่าบางแห่งบนดอยสูงเขตเมืองผาปูนฝั่งพม่าบริเวณนี้มีสัตว์ร้ายลี้ลับชนิดหนึ่งรูปร่างคล้ายลิงมันจะแฝงกายมาคอยทำร้ายพวกพรานป่าและคนเดินทางที่นอนหลับไหลไม่รู้ตัวอยู่กลางดงดอยยามค่ำคืนพวกมันจะออกมาล่าเหยื่อกันเป็นฝูงฝูงหนึ่งมีหลายตัวเมื่อกัดทำร้ายผู้คนที่เป็นเหยื่อตายแล้ว มันจะฉีกกัดกินอวัยวะในท้องตับไตไส้พุงอย่างน่าสยดสยอง บรรดาพรานและคนเดินทางในป่าต่างหวาดกลัวกันมาก ส่างอุ่นเปิงเมื่อนึกถึงคำบอกเล่านั้นแล้วก็คิดว่าเจ้าตัวลี้ลับบนต้นไม้นั่นมันอาจจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันกับที่พรานชาวกะเหรี่ยงคนนั้นเล่าไว้ก็เป็นได้ เจ้าทโมนไพร เริ่มแสดงท่าทีคุกคามมันก็ยมเขย่ากิ่งไม้และส่งเสียงขู่ตะคอกตาอินตะกับจายโพเห็นดังนั้นก็ต่างช่วยกันตะโกนขับไล่ ไป ไป ไอ้ลิงทโมน จะมาเขย่ากิ่งไม้อยู่ทำไมพวกข้าจะนอน แต่มันก็ไม่ยอมไปยังคงแสดงความดุร้ายไม่เป็นมิตรอยู่เช่นเดิมจายโพจึงหยิบหินขึ้นมาก้อนหนึ่งขว้างเข้าไปใส่ฉับพลันนั้นมันก็หายวับไปอย่างรวดเร็วกระโจนแผลวไปห้อยตัวอยู่บนกิ่งไม้อีกกิ่งหนึ่งแล้วก็หายวูบไปอยู่อีกกิ่งหนึ่งเป็นภาพที่น่าพิศวงแก่สายตาของทุกๆคน มันไม่ใช่ลิงธรรมดาแล้ว ตาอินตาอุทานเมื่อได้เห็นฤทธิ์อาถรรพ์ของมันส่วนจายโพก็ตกใจเอ่ยขึ้นว่าน
นายฮ้อย มันเป็นลิงผีมันหายตัวได้
เจ้าลิงผีทโมนไพรปรากฏตัวแล้วก็หายตัวเป็นภาพเงาวูบวาบวูบวาบหลอกหลอนปัดเดี๋ยวเดียวมันก็ไปยืนอยู่บนยอดไม้กู่ร้องเสียงดังวูก วูก วูก สะท้อนไปในพงไพรสิ้นเสียงของมันก็มีเสียงดังตอบรับ ดังวูก วูก คล้ายกันแว่วมาแล้วคนทั้งสามก็ได้เห็นภาพเงาของพวกมันอีกสองตัวปรากฏขึ้นในทันใด
ตัวโตๆทั้งนั้นเลยนายฮ้อย
ใจโพอุทานกระชากดาบออกมาจากฝักตั้งท่าเตรียมพร้อมรับมือตาอินตะก็เช่นกัน เฉยไว้ก่อนดูท่าทีของพวกมันมันจะทำยังไงต่อไปส่างอุ่นเปิงบอกเตรียมตัวคอยระวัง พวกมันพุ่งวูบวูบลงมาจากต้นไม้ยืนจังก้าสองขาก้าวเข้ามาใกล้เขตหลักมนอาคมทางเบื้องนอกแสงไฟส่องให้เห็นรูปร่างของมันเป็นเงาดำๆคล้ายลิงหางยาวลูกตาแดงโพลงปากกว้างอ้าเสยะเห็นเขี้ยวฟันแหลมคมขยับไปขยับมาจากนั้นมันก็ก้มคลานเดินสี่ขาหน้าตาท่าทางดุร้ายทุกตัวตนส่างอุ่นเปิงก็ยังไม่แน่ใจว่าพวกมันเป็นผีหรือว่าเป็นลิง แต่ไม่ว่าจะเป็นผีหรือลิงเขาก็มั่นใจว่าคงจะรับมือกับพวกมันได้หากมันพุ่งผ่านเข้ามาในเขตหลักมนอาคมได้ก็แสดงว่ามันเป็นลิงและจะต้องพบจุดจบอย่างน่าเวทนา นายฮ้อยหนุ่มจ้องตาประสานกับเจ้าตัวโตหัวโจกทโมนไพรมือขวากุมด้ามปืนสั้นในมือกระชับมั่นอธิษฐานจิตเพ่งทรงกระแสออกไปเตือนมันว่า เจ้าลิงทโมนเอ๋ยข้าไม่ใช่ศัตรูของเจ้าแล้วก็ไม่ใช่เหยื่อของเจ้าข้าไม่อยากจะทำร้ายพวกเจ้าแต่หากพวกเจ้ายังคงก้าวเข้ามาข้าก็จำเป็นจะต้องป้องกันตัว คิดดังนั้นแล้วก็เพ่งจ้องประสานตากับมันไม่กระพริบเช่นกันเจ้าทโมนไพรหัวโจกยืนชะงักนิ่งคล้ายจะตัดสินใจอยู่อึดใจหนึ่ง แต่แล้วมันก็ทำในสิ่งที่ผิดพลาดมันส่งเสียงตะคอกพลางพุ่งตัวเข้ามาปืนในมือของสางอุ่นเปิงที่พร้อมอยู่แล้วก็ลั่นดังก้องสะท้อนสถานไปทั่วป่าไม่ทันจะสิ้นเสียงปืนร่างของเจ้าทโมนไพรตนนั้นก็ล้มกลิ้งกระเด็นไป ส่วนที่เหลืออีกสองตัวกระโจนหนีวูบวูบโผพุ่งขึ้นสู่ต้นไม้โอ้ช่างน่าประหลาดนักเจ้าทโมนไพรหัวโจกที่ถูกยิงมันกลับลุกขึ้นยืนแล้วกระโจนพุ่งตามเพื่อนมันขึ้นไปบนกิ่งไม้ขยมเขย่าร้องอย่างดุร้ายและแค้นเคือง
นายฮ้อย มันไม่เป็นอะไร มันทนปืน
ใจโพร้องบอกสร้างอุ่นเปิง
นึกแล้วว่ามันต้องไม่ใช่ลิงธรรมดา ลิงผีชัดๆเลย นายฮ้อย ลิงผีชัดๆ
ตาอินตะพูดขึ้นบ้างเสียงตื่นเต้น ก็ดีแล้วจะได้รู้เมื่อมันเป็นผีก็จะได้เห็นดีกันหากมันยังไม่ถอยไป สร้างอุ่นเปิงบอกเพื่อนทั้งสองของตนแล้วยกปืนเล็งไปทางยอดไม้ลั่นไกยิงไปอีกสองนัดพวกลิงผีกรีดร้องยังตกใจเพ่นกระโจนหายวับวับไปยังรวดเร็วไม่เหลือให้เห็นอีกเลย ความเงียบสงบกลับคืนมาอีกครั้งทั้งจ่ายโพและตาอินตะถอนหายใจด้วยความโล่งอกตาอินตะดันท่อนฟืนเข้ากองไฟทำให้ไฟลุกโพลงคนทั้งสามหลับหลับตื่นตื่นระวังตัวกันจนกระทั่งรุ่งแจ้งหุงข้าวเช้ากินกันแล้วก็รีบรุดออกเดินทางกันต่อไปเพราะหนทางยังอยู่อีกยาวไกลทางเบื้องหน้าพวกเขายังจะต้องค้างคืนในป่ากลางทางอีกคืนหนึ่งจึงจะถึงจุดหมายคือท่าเรือริมฝั่งแม่น้ำสาละวิน สร้างอุ่นเปิงเดินนำไปเหนื่อยก็หยุดพักหายเหนื่อยก็ออกเดินต่อตอนเที่ยงวันก็หยุดกินข้าวตอนบ่ายก็เดินกันต่อไปพอใกล้ค่ำหยุดพักแรมกันอีกคืนเป็นคืนที่สองหาฟืนมากองสุมไฟกองใหญ่ สร้างอุ่นเปิงตอกหลักมนอาคมรอบที่พักแล้วก็พูดบอกเตือนจ่ายโพกับตาอินตะขึ้นอีกว่า พวกเราอย่าวางใจคืนนี้อาจจะมีภัยมาอีกจะต้องระวังตัว
พวกผีลิงสามตัวนั่นใช่ไหมนายฮ้อย
จายโพถาม ใช่ ตราบใดที่เรายังอยู่ในเขตของมันมันก็อาจจะกลับมาอีกได้ ส่างอุ่นเปิงตอบพอฟ้ามืดลงป่าก็สงบสงัดส่างอุ่นเปิงนั่งขัดสมาธิอยู่ข้างกองไฟตัวตรงดำรงมั่นจายโพกับตาอินตะต่างรับรู้ไม่พูดไม่คุยกันก้มกราบลงบนย่ามกระเป๋าของตัวเองสวดภาวนาเบาๆอยู่ครู่หนึ่งก็เอนตัวลงนอน แต่ส่างอุ่นเปิงยังไม่นอนเขานั่งนิ่งเจริญภาวนาอยู่ต่อไปตามลำพัง เสียงหมาในหลายตัวเห่าหอนแว่วมาในดงลึก อีกครู่หนึ่งเสียงพวกหมาในเหล่านั้นก็เงียบไป พอหมาในเงียบก็มีเสียงคล้ายเก้งกวางร้องรับกันพวกมันคงตื่นกลัวหมาในจึงร้องบอกกันให้ระวังตัว นกเขากู่บนยอดไม้กู่ร้องเป็นจังหวะช้าๆติดต่อกันยาวนานไม่หยุดเป็นเสียงในพงไพรได้ยินแล้วรู้สึกวิเวกวังเวง เวลาผ่านไปจนประมาณสามทุ่มบรรยากาศในดงเยือกเย็นเส่งแซ่ด้วยเสียงแมลงกลางคืนที่กรีดปีกบรรเลงร้อง พอประมาณสามทุ่มครึ่งส่างอุ่นเปิงก็ได้ยินเสียงที่ไม่พึงประสงค์ดังแว่วมา พรึบ พรึบ พรึบเสียงกิ่งไม้บนยอดไม้รอบที่พักสั่นสะบัดวูบวาบพรึบ พรึบ พรึบมันดังขึ้นตามกันหลายครั้งหลายหนจนได้ยินชัดชายหนุ่มผู้ทรงฌานลืมตามองไปยังต้นไม้นอกเขตหลักมนเขาได้เห็นดวงตาของลิงผีกลอกกลิ้งอยู่ตรงโน้นตรงนี้เป็นประกายววับวาว นายฮ้อยหนุ่มสะกิดจายโพให้รู้สึกตัว พอจายโพตื่นตาอินตะก็ตื่นผวาลุกขึ้นนั่งคนทั้งสองสะดุ้งเฮือกเมื่อแลเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของลิงผีมากมายนั่งซุ่มทำตาแดงวาวาวอยู่บนต้นไม้ไม่ต่ำกว่าสิบตัว
โอ้ย มากันเป็นฝูงเลย
ใจโพอุทานอย่างสยองตาอินตะก็ขนลุกขนพองไปทั่วร่างส่างอุ่นเปิงลุกขึ้นยืนข้างกองไฟเตรียมตัวรับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งตาอินตะและจายโพก็ดีตัวลุกขึ้นตามกระชากดาบยาวออกมานึกครั่นครามอยู่ในใจว่าหากมันพุ่งเข้ามาพร้อมๆกันทุกตัวจะทำยังไงดีแล้วก็คล้ายว่าพวกมันจะล่วงรู้ในความคิดของจายโพเจ้าลิงผีทโมนตัวหัวโจกมันพุ่งลงมาก่อน ตุบ จากนั้นตัวอื่นๆที่เหลืออยู่ก็พุ่งตามลงมายืนแยกเขี้ยวยิงฟันถลึงตาวาวาวใส่คนทั้งสามอย่างมุ่งร้ายพลางย่างสามขุมด่าหน้าเข้ามาหา ถอยกลับไปถอยกลับไปส่างอุ่นเปิงตะโกนร้องเสียงดังดุดันฝูงลิงผีคำรามลั่นพลางพุ่งเข้ามารายล้อมมันวิ่งกระโจนกระโดดข่มขู่อยู่นอกเขตหลักมนแต่มันเข้าไม่ได้มันกูร้องเสียงโฮกฮากโฮกฮากบางตัวก็ร้องวูก วูกเป็นภาพเป็นเสียงที่สุดสยองน่าสะพรึงกลัว ส่างอุ่นเปิงเมื่อเห็นว่าพวกมันต่างไม่รับรู้ถึงไมตรีจิตเมื่อคืนวานเขาปล่อยมันกลับไปครั้งหนึ่งแล้วแต่มันยังคงย้อนกลับมาอีกไม่เข็ดหลาบเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ปล่อยมันไว้ไม่ได้หากปล่อยจะเกิดภัยอันตรายไม่รู้จบสิ้นพวกมันมีมากมายและรุนแรงกำเริบ คิดดังนั้นแล้วก็เสกซัดต่อไฟอาคมออกไป ต่อไฟอาคมเอ่ยจงไปกำจัดอาถรรพ์ของลิงผีฝูงนี้ต่อยตีมันให้เข็ดหลาบอย่าให้มันมีอำนาจมีพลังทำร้ายผู้คนเดินทางได้ ไปเถอะต่อไฟอาคมเอ่ยจงพากันไป สิ้นเสียงสั่งของส่างอุ่นเปิงฝูงต่อไฟอาคมก็พุ่งพรูเป็นลูกไฟนับร้อยร้อยวูบวูบเข้าต่อยตีฝูงลิงผีที่กระเฮี้ยนกระหือรือดุร้ายอย่างรวดเร็วลิงผีต่างสะดุ้งเฮือกกระโจนหนีและหวีดร้องสุดเสียงวูบ วูบโหยหวนครวญครางดิ้นรนตะเกียกตะกายล้มกลิ้งอยู่บนพื้นหลายตัวพอลุกขึ้นได้ก็เผ่นหนีวูบวูบกรีดร้องก้องเสียงพุ่มไม้ในป่าหักเป็นทางดังโครมคราม หัวโจกทโมนไพรตัวที่เป็นหัวหน้าอาการหนักแสนสาหัสถูกต่อไฟรุมต่อยตีซ้ำๆอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าหนีไปไหนไม่ได้ ส่างอุ่นเปิงตะโกนพูดว่า ต่อไฟอาคมพอแล้วไว้ชีวิตมันปล่อยให้มันรอดกลับไปตามยถากรรมอาถรรพ์ของพวกมันหมดสิ้นแล้วไม่มีพิษภัยใดๆ จงกลับมาจงกลับมาต่อไฟอาคม ฝูงต่อไฟอาคมอันทรงฤทธิ์บินวนเวียนอยู่รอบร่างลิงผีอึดใจหนึ่งก็วกกลับคืนเข้ามาในเขตหลักมนร่วงหล่นพลูพลูดับวับวับกลายเป็นใบไม้ไปทั้งสิ้น เจ้าลิงผีทโมนไพรหัวโจกหวีดร้องเสียงโหยหวนแทบขาดใจอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าคลานสี่ขาล้มลุกคลุกคลานส่วนเซลับหายไปในป่าท่ามกลางสายหมอกที่หม่นมัว แล้วเสียงอึกกระทึกอื้ออึงเขย่าขวัญทั้งหลายก็เงียบสงบลง บรรดารีดริงแมลงกลางคืนในก่อหญ้าในพุ่มไม้ก็พากันกลับมาบรรเลงร้องนกเขากู่ซึ่งหยุดเงียบหายไปนานก็กลับมาร้องขึ้นอีกครั้งเสียงดัง กู้ กู้ อยู่เช่นนี้ดังเดิม รุ่งเช้าวันต่อมาส่างอุ่นเปิง จายโพและตาอินตะก็ออกเดินทางต่อพอเที่ยงวันก็ลงเรือข้ามแม่น้ำกลับคืนมายังฝั่งเขตไทยได้โดยสวัสดิภาพ และนับแต่นั้นเรื่องราวของลิงผีในป่าลึกเมืองผาปูนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสาละวินก็ไม่ปรากฏมีให้ใครได้พบได้เห็นกันอีกเลยสูญหายไปสิ้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้น มา